เป็นร้อยเลยว่า มันเป็นมันเป็นไง
ไหนคะตากล้องเดินเข้าเดินออก
ซุ่มบ่ซุ่มนี่มันบ่บ่แพง
โอ้ย
ของดีเลยมันอันนี้มัน
กลับมาจะบอกว่ายังไงดี กลับมาต่อภาพนี้อีกในรอบ น่าจะสองปีได้แล้วเนาะใช่ไหม มันนานมากนะคะ ภาพนี้ จนคือตั้งแต่วาดจนมาถึงวันนี้ก็มโนไปเองคิดว่าตัวเองวาดเสร็จแล้ว <laughs> แต่ความเป็นจริงพอไปดู อ้าว เริ่มได้จากนี่ถึงนี่เอง จากนี่ถึงนี่ แล้วเนี่ยวันนี้เพิ่งมาต่อตรงนี้เองนะคะ นี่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 แค่นี้เอง วันนี้ก็ขึ้นโครงไว้แล้วก็ยังไม่ได้ลงแบบแสงเงาความเข้มบาง อะไรของรายละเอียดเลย นี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้ ดูสิคะเนี่ย งานใหญ่ งานใหญ่เรื่องใหญ่ ภาพแค่นี้แต่ <laughs> ใช้เวลาจริงๆ ถ้าตั้งใจวาดให้มันติดติดกันเลย คงจะเสร็จไปนานแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เราพอทิ้งช่วงไปนานๆ อารมณ์มันอารมณ์มันไม่ต่อต่อกันไม่ติด ก็เลยกลายเป็นขี้เกียจ ขี้เกียจวาด อย่างภาพที่แล้วก็เหมือนกัน ตอนที่วาดภาพภูฟ้านะคะ นั่นก็ใช้เวลานานมากอะ ใช้เวลาเป็นเป็นปี <laughs> วาดจริงๆ คือถ้านับวันเวลาวาดจริงๆ มันไม่กี่วันนะคะ แต่ว่าระยะเวลารวมๆแล้ว มันมันทิ้งระยะห่างกันไปไกลเกิน วันนี้ที่บ้านก็จะดูรกๆหน่อยนะคะ
ขามัน อาจจะมันใหญ่ แต่มันก็แหน่
<laughs> อย่าซุ่มหลาย อย่าซุ่มหลาย อยากอายเงินหก <laughs> วันวันนี้อากาศครึ้มๆหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้ไปไหน
มันสูง
มันบรรยากาศมันเป็นใจก็เลยเออลองลองมาต่อสักนิดนึงดีกว่า เพราะว่าตั้งใจไว้แล้วก็อยากให้ภาพนี้มันมัน มันเสร็จเป็นอย่างนี้ อยากให้แบบ
เล็กไม่เชื่อมไง
เป้าหมายของเราก็คืออยากได้ภาพนี้มาเป็นภาพวาดของตัวเอง นะคะ อาจจะใช้เวลาอีกสักนิดนึง แล้วก็วันนี้น้องมาฝึกบินโดรนด้วยนะคะ
นี่ก็ว่างลงไปสิ
มาฝึกบินโดรนแต่บินไม่ได้บินไม่ได้ อากาศมันไม่เป็นใจ แต่อากาศมันมันทำให้อยากจะกินแจ่วฮ้อน <laughs> โอ้ย เพิ่นเลยพากันไปแวะตลาดซื้อของมา เฮ็ดแจ่วฮ้อนกินจ่อย บ่ได้บินซ้ำโดรนก็ได้ ฝึกนะคะ ฝึกเป็นช่วงฝึก เดี๋ยวใน YouTube หลายๆคนจะได้เห็น เขาเรียกว่าอะไร อีกมิตินึงก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ
เอาเลยเอาเลย
ว่า
เดี๋ยวจะเกิด
ฝีมือน้องในการถ่ายโดรนจะเป็นยังไงเพราะช่วงนี้ก็ลุ้นกันอยู่นะคะ
เพราะว่าเกิดแล้วเกิด
แม้จะเอาเครื่องขึ้นก็ยัง <laughs> ตื่นตกใจ <laughs> ของต่ายเองก็มาเคาะสนิมเหมือนกัน ว่าจะได้จับดินสอนี่บางทีนั่งอยู่กับอย่างเงี้ย นั่งอยู่นานพิจารณาเป็นชั่วโมง
อยากเข้ม ให้ผมเหรอ
เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้ให้ทุกคนได้ชมคลิปนี้แค่นี้ก่อน ฝากไว้ด้วยนะคะ ติดตามครั้งต่อไปค่ะ
หมอไงไรอะไรไง เดี๋ยวเขาจะหมอไงแล้วสองร้อยเก่า
ปวดหลังนี่แหละเนาะ โอ๊ย ปวดคอ นั่งนานๆเนี่ย เป็นออฟฟิศซินโดรมแล้ว
ไข่ที่เขาสื่อเขาบอกไข่
เฉพาะผู้เฮ็ดงานอยู่ในออฟฟิศเมื่อยแล้วเนาะ นั่งแบบ
เราไม่อยู่ เอาไม่ต้มไม่สดไง
ออกกำลังกายเด้อพี่น้องเด้ อ นั่งโดนๆมันเมื่อยอีหลีเด้อเนี่ย
ไข่
<laughs> วันนี้มาต่อค่ะ อ่า เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ เรา เราเริ่มจากตรงไหนนะคะ ตรงนี้เนาะ ใช่ไหม ว่า ว่าเมื่อวันใช่
จ้ะ
ตรงนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็มาขั้นอีกวันหนึ่งก็ ลงแสงเงาแล้ว เก็บรายละเอียดแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยววันนี้มาขึ้นโครงกันใหม่ โครงกันใหม่คืออันนี้ ยากมาก เนี่ยนี่ขึ้นแค่โครงที่เห็นชัดๆก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวลงแสงเงานี่ จะบอกว่าตรงนี้น่าจะยากสุดแล้ว ใหญ่เลยนะเนี่ย <laughs> ปวดหัวรอเลยอ่ะ อืม เนี่ยแค่ตรงเนี้ยถ้าตั้งใจว่าจริงๆมันมันสองวันเต็มๆเลยนะคะ ที่ขึ้นโครงอ่ะ อันเนี้ยไม่รู้ว่าสองวันจะเสร็จไหม ที่เราขึ้นโครงกันเสร็จ แต่ตรงเนี้ย ตรงนี้น่าจะน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ แต่เนี่ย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 นี่เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ย <sighs> ดูกันต่อไป <laughs> มาลุ้นกันต่อไปค่ะว่าเราจะเป็นเยี่ยงไร อยากเห็นความสำเร็จในวันนั้นเหมือนกันค่ะ ลุ้นช่วยกันนะคะอันนี้เรามาต่อกันวันนั้นนะคะ วันนั้นที่เราขึ้นโครงอันนี้ไว้ใช่ไหมคะ อันนี้ อันนี้เนาะวันนั้นอะแต่ว่าวันนี้ก็เรามาลงแสงเงาเพิ่มนะคะ แต่เดี๋ยว แต่เนี้ยเดี๋ยวให้เห็นใกล้ๆ อันนี้คือจะลงแสง แสงและเงาตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้คือเส้นนี้ที่เราขึ้นโครงกันไว้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาหาวิธีแบบทำ เดี๋ยวมันจะต้องมีอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันเป็นจุดขาวๆ เดี๋ยวมันจะมีวิธีทำ ถ้าสมมติว่าเรา เราแรงเงาอันนี้เสร็จแล้วนะคะ คือลงแสงเงาตรงนี้ให้มันเข้มกว่านี้นิดนึง อันนี้ อันนี้ลงมารอบที่สองแล้วค่ะ รอบแรกจะจางๆกว่านี้ เดี๋ยวน่าจะไล่ลงอีกสักประมาณสอง อีกสักสองรอบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำจุดขาวๆกัน มันจะเป็นลายของกระเป๋า ละเอียดนิดนึง ยากนิดนึง เดี๋ยวถ้าลงเข้มเกินไป เดี๋ยวมันจะแบบเข้ม เข้ม เข้มเกิน คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำลายกระเป๋ากันนะคะ <laughs>